เพื่อนๆรู้ไหมว่าบนโลกของเรานั้น สัตว์ตระกูลแมวที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่สิงโต แต่เป็นเสือ เสือโคร่งสัตว์ผู้ล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ร่างกายที่เต็มไปด้วยพละกำลัง พร้อมด้วยลวดลายสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำกันเลยในเสือแต่ละตัว ลวดลายเหล่านี้นั้นเปรียบได้เหมือนกับลายนิ้วมือของมนุษย์ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความเป็นปัจเจกและความยิ่งใหญ่ของมัน และเสือโคร่งนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อระบบนิเวศ เพราะเสือโคร่งนั้นไม่ได้เป็นเพียงนักล่า แต่พวกมันยังเป็นผู้พิทักษ์ผืนป่า ในฐานะดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ หากป่าใดมีเสือโคร่งอยู่ นั่นหมายความว่าป่าแห่งนั้นต้องมีสัตว์ที่เป็นเหยื่ออยู่ชุกชุม และมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์พร้อม โดยเสือโคร่งนั้นจะทำหน้าที่ควบคุมประชากรสัตว์กินพืช ไม่ให้มีปริมาณมากจนเกินไป จนทำลายความสมดุลของพืชพันธุ์ในป่า ดังนั้นการมีอยู่ของเสือโคร่งจึงหมายถึงการมีอยู่ของชีวิตในป่าทั้งหมด และโดยธรรมชาติเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่รักสันโดษล่าเหยื่ออย่างเงียบงันและมักจะหากินตามลำพัง พวกมันใช้กลิ่นและรอยข่วนบนต้นไม้ เป็นภาษาลับในการประกาศอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของตนเอง แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะดูดุดัน ทว่าในวัยเด็ก ลูกเสือจะใช้เวลาอยู่กับแม่นานหลายปี เพื่อเรียนรู้ทักษะการเอาชีวิตรอดที่ซับซ้อน จนกว่าจะเติบโตเป็นเจ้าป่าแห่งพงไพรอย่างสมบูรณ์ แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะได้ชื่อว่าเป็นเจ้าป่าแห่งเอเชีย แต่ก็น่าเศร้าที่ความยิ่งใหญ่ของพวกมันนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ จากจำนวนกว่าแสนตัวในอดีต ปัจจุบันประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติลดลงอย่างน่าใจหาย และถูกจัดอยู่ในสถานะสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ และสาเหตุหลักก็คือ การสูญเสียถิ่นที่อยู่จากการบุกรุกของมนุษย์ และการล่าสัตว์เพื่อการค้าที่ผิดกฎหมาย ทุกวันนี้ในผืนป่าประเทศไทย มีเสือโคร่งเหลืออยู่เพียงราว หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัวเท่านั้น การอนุรักษ์จึงเป็นภารกิจที่เร่งด่วนที่สุด และการปกป้องเสือโคร่งไม่ได้เป็นเพียงการสงวนสายพันธุ์ แต่มันคือการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของโลกใบนี้ไว้ ทุกความพยายามไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนที่เข้มแข็ง การวิจัย การฟื้นฟูผืนป่า และการหยุดยั้งการล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมาย คือโอกาสที่เราจะมอบให้แก่เจ้าแห่งพงไพรเพื่อให้พวกมันยังคงอยู่คู่โลกใบนี้ไปอีกนานแสนนาน แต่ถ้าคุณอยากอนุรักษ์แมวในบ้านของคุณแล้วก็เอานี่ไปใช้เลยโซโปกาล่าขนมแมวเลีย อร่อยเลียเพลินโภชนาการแน่นเต็มซอง และหากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอดและความรู้รอบโลกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ